สวัสดีค่ะพบกับช่องเจ๊ ภาพมันอาจจะสะดุดนิดหน่อยนะคะแล้วมาต่อจาก ตอนที่2 part 2นะคะอันนี้ part 3แล้ว ในภาควิวาห์ใบสั่งตายภาคที่2ชื่อภาคของมันก็คือหมู่บ้านจางหลินนั่นเองถ้าภาพมันสะดุดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปกันเลยดีกว่า ดูเหมือนที่นี่คือโรงผลิตหุ่นกระบอกและหุ่นเงา เมื่อกี้เหมือนจะเห็นหุ่นกระบอกบนบันไดด้วยนี่นา หายไปไหนแล้วนะ เอาล่ะค่ะ ดูซิว่าบทที่3ละครผี ดูซิว่าในนี้มีอะไรให้เราสำรวจบ้างนอกจากตรงหน้ากากงิ้วชั้นวางเลย ไม่มีอะไรมาก หืม ทำไมร่มนี่กางไม่ได้ล่ะ รูปปั้นท้าวเวสสุวรรณถือร่ม ถ้าเป็นท้าวเวสสุวรรณบ้านเรานี่คือยักษ์ใช่ไหมคะ ยักษ์ความยุติธรรมเนาะ เทพแห่ง การ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปกป้องไหม หนู อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย มีอะไรให้อ่านเอ่ยหน่อยดูสิ ละครผี อ่านกันดีกว่าเนื้อหามันเป็นยังไงเอ่ย สรรพชีวิตล้วนคือหุ่นเชิดที่มีวิญญาณเป็นสายเชิด มีนักแสดงงิ้วหุ่นกระบอกและหุ่นเงาเป็นสื่อกลางการแสดงละครผีพวกองค์พระโพธิสัตว์ สอบถามอดีตอย่างรู้อนาคตได้ จงจำไว้ว่าไม่สามารถใช้วิญญาณร้ายที่ต่อต้านองค์พระโพธิสัตว์ได้ หากสวมหัวให้หุ่นเชิด วิญญาณเร่ร่อนจะเข้ามาสิงสถิตได้ ดังนั้นเวลาไม่ใช้งานห้ามสวมหัวให้หุ่นเชิด หากมีวิญญาณร้ายสิงสถิตในหุ่นเชิด ให้เขียนอักษรผนึกสีแดงไว้บนหัวมัน เพื่อขับไล่วิญญาณร้ายออกไป โอเค อ่านได้แค่นี้สินะ มีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลย ไปต่อ เอ้ย เดี๋ยวเกือบ ชิ้นส่วนงิ้ว ชิ้นส่วนนี้ยังสีไม่เสร็จจ้า ต่อมาอะไรเนี่ย การทำหุ่นเงา ขั้นตอนการทำหุ่นเงา เลือกหนัง เตรียมหนัง ร่างแบบและตรวจสอบให้ละเอียด ฉลุลายเวลาลงสี ต้องลงสีให้เหมือนต้นฉบับ ประกอบให้เหมือนต้นฉบับ แล้วแปะติดกับคันบังคับ แอบเหมือนหนังตะลุงบ้านเราเหมือนกันนะ ละครเงาเนี่ย เอาล่ะ เราไปสำรวจต่อกันเลย มีสีด้วย เดี๋ยวไปสำรวจต่อกันเลย มีอะไรมั่ง ลงละครหุ่นเงาและหีบ เอาหมวกออกกันจ้า แล้วก็ชิงฉับ เอาผู้การเจอผู้การแล้ว มีอะไรให้อ่านอีกเอ่ย ข้อห้ามในคณะงิ้วที่ห้ามฝ่าฝืน ห้ามผู้หญิงเข้าหลังเวที ห้ามนั่งบนหีบใหญ่ ยกเว้นตัวตลก ห้ามเตะหีบ ห้ามเล่นหมากรุกจีนหรือกางร่มบนล่างเวที หมากรุกต้องเดิน ร่มพ้องเสียงกับแยกย้าย เป็นคำสาปที่ว่าแยก จากกันสิ้นวาสนา ทุกคนแอบสงสัยพระโพธิสัตว์หกแขนไหม มันเหมือนทศกัณฐ์บ้านเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ อุ้ย เหมือนหุ่นกระบอกตัวนี้จะขยับเลย นี่มันหุ่นกระบอกที่เจอตรงบันไดนี่นา ทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะ มันแยกแซะไปแล้ว โอเคจ้า เพราะฉะนั้น ลองไปสำรวจข้างใน ขณะที่เถาเมืองเย็นกำลังจะเดินผ่านประตูนี้ จู่ๆก็รู้สึกเหมือนถูกคนผลักออกมา เฮ้ย เหมือนมีคนผลักฉันเลย ไม่เห็นมีใครเลยนี่นา จ้า ถ้าไม่เห็นก็เอากล้องส่อง โอเค ทุกคนจำไอ้5คนนี้ที่มันยืนเรียงได้ไหมคะ มันอยู่ตรงชั้นวางของนั่นแหละ ไอ้ชั้นหน้ากากงิ้วสิ วางของอะไรล่ะ มีสีอะไรมั่งเนี่ย ม่วง ขาว เขียว เหลือง แดง โอเค ม่วง เขียว ขาว เหลือง แดงสินะ ถ้าตามถูกก็คือ ม่วงอยู่ตรงนี้ ขาวอยู่ตรงนี้ และ เขียวอยู่นี่ เหลืองนี่ปะ อ๋อ สลับกันนี่ โอ้ น่ากลัวอยู่เด้อ ว้าย ตกใจหมดเลย มีภาพปรากฏขึ้นบนกระดาษนั่น หุ่นเงานี้ดูคุ้นๆแฮะ หรือว่า เฮ้อเฮ้อเฮ้อท้องเถาจ๋า ค่อยรู้ที่หลังนะ ต่อไปเราต้องลงสีงิ้วก่อนเลย เริ่มจากสีแดงก่อนเลย สีแดง พู่กันสีแดง โอเค แล้วก็ทาตรงนี้ จากนั้นก็ เปลี่ยนสีเป็นสีเขียว สีเขียวก็คือเหลืองผสมน้ำเงิน เหลือง ผสมน้ำเงิน ก็จะได้ออกเป็นสีเขียว แล้วก็ทา ส่วนสีดำ สีเขียวก็ไปจุ่มกับสีแดงก็ได้และสีดำ โอเค เดินหน้า เอ้ย เดี๋ยวก่อน ก่อนจะเดินหน้านี่ไปคลิกไอ้ตรงแส้งิ้วก่อนดี ในที่สุดก็ลงสีเสร็จสักทีต่อไปก็เอามาประกอบเข้าด้วยกัน แต่หัวไม่มีนะสิน้องเถา เดินหน้าไปหาหัวก่อน เอ้ย เกือบลืมอะไรเนี่ย ต้องเอาสีแดงไปผนึกไอหุ่นเชิดนั่นนี่นะ โอเค โอเค อ่ะ เขียนยันผนึกซะ แล้วก็เอาแส้มา แล้วเอาร่มไปถือแทนนะ และนั่นแหละปัญหาคือต้องจัดท่าทางให้เหมือนท้าวเวสสุวรรณน่ะ อย่างนี้ปะ แล้วอย่างนี้ โอเค ส่วนร่ม โอเค ได้ละ โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว เข้าได้แล้ว เฮ้เฮ้ ใช่คนหรือเปล่า ใช่คนไหมนะ ลองเปิดดู เฮ้ย ก็แค่เสื้อผ้าเอง ฉันอยู่แล้วหรอกนะ ไปหยิบมา โธ่เอ้ย ตกใจหมดเลย <laughs> ชุดงิ้ว มีอะไรให้หยิบ กระป๋องเปล่า มันต้องใช้กุญแจ2ตัวล็อก มีอะไรให้อ่านอีกเอ่ย สมุดบันทึก ชาวบ้านเล่ากันว่าตอนนั้นพระสังสำจังได้มอบพระคัมภีร์6กรให้หมู่บ้านนี้ ต่อมามีเทพเจ้าเข้าฝันชาวบ้านบอกว่าเขาทรงพลังกว่าพระคัมภีร์ของพระสังสำจัง2เท่า สรรพสิ่งหลังถูกฝังล้วนอยู่ใต้การดูแลของเขา จึงมีนามว่าพระโพธิสัตว์6แขน แต่ชาวบ้านจางหลินเรียกเขาว่าองค์พระโพธิสัตว์ประวัติหมู่ของหมู่บ้านจางหลินจะถูกเล่าสืบต่อกันมา แต่ฉันไม่เคยได้ยินตำนานแบบนี้จากที่อื่นมาก่อนเลย เล่าขานกันว่าตอนนั้นพระโพธิสัตว์หกแขนถ่ายทอดวิชาหมอผีบางส่วนให้ และคอยคุ้มครองให้หมู่บ้านเจริญรุ่งเรืองในยุคทุกสมัย พร้อมทั้งแต่งตั้งผู้ใหญ่บ้านเป็นหมอผีทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสารเทวะ หลังจากนั้นหมอผีทุกรุ่นจะมาจากการคัดเลือกด้วยพิธีกรรมบางอย่าง ซึ่งมักจะเป็นคนที่มีอิทธิพลที่สุดในหมู่บ้าน หลังจากกลายเป็นหมอผีแล้ว จะไม่ใช่ชื่อแซ่เดิมอีกต่อไป แต่จะถูกเรียกขานว่าหมอผีแทน ถ้าติดขัดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ บางคำมันก็ยากอยู่นะ ชาวบ้านรุ่นหลังได้สร้างหอคอยขึ้นเพื่อพระโพธิสัตว์หกแขน ได้ยินว่าเลือกจุดที่มีฮวงจุ้ยหยินสูงที่สุด พิธีเซ่นไหว้ใหญ่ๆจะถูกจัดขึ้นหน้าหอคอย แต่ผมไม่เคยเห็นหอคอยแถวนี้เลย มันมีอยู่จริงๆเหรอ ผมเพิ่งมาที่นี่ได้ไม่นานยังไม่เคยเห็นพิธีเซ่นไหว้ใหญ่ๆเลย ถึงตอนนั้นเดี๋ยวก็คงรู้เองหละมั้ง เพลงยอดฮิตช่วงเพลงใหม่ครองคู่ทุกชาติภพกำลังฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมือง และกลายเป็นเพลงโปรดของเหล่านักร้องสาว เพลงนี้ใช่เพลงที่ฉันได้ยินจากเครื่องเล่นแผ่นเสียงนั่นหรือเปล่านะ ทุกคนจำสัญลักษณ์ซ้ายขวาได้ไหมเอ่ย นั่นแหละค่ะ เราต้องเอาไปกับชั้นวางหน้ากากงิ้วนั่น ตานะคะ ลูกกระตาเด้อ อ๋อลืมเกือบลืมเอาหัวงิ้วไปเนี่ย นี่ เอ้ยไม่ใช่สิ หุ่นเงา เห็นหุ่นเงาแล้วนึกถึงหนังตะลุงเหมือนกันนะ ถึงจะไม่เคยดูจริงๆก็เหอะได้แต่ดู YouTube เอาละไปเอาตรงนี้ก่อนเลย ขบวนเฉียง ใช่ เฉียงซ้ายขวา นี่ ข้าง และเอ๊ะ อันนี้มันมองบน อันนี้มองล่าง โอเคได้แล้ว นึกว่าแท่งไอติมเหมือนกันนะเนี่ย เสร็จแท่งไม้ เอาล่ะจากนั้นก็เอาประกอบหัวกันดีกว่า และแน่นอนว่าฉันต้องเอาขามาก่อนเลย ขาหมุน หมุน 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 โอเค และอีกข้างหนึ่งหมุน หมุน โอเค ตัวแขนนี่แหละที่น่าปวดหัวที่สุดเลย เนี่ย สรุปคือมันใส่ยังไงกันแน่เนี่ยไอ้แขนเนี่ย นี่เหรอ แบบนี้ไหม โอเค มันบังอย่างนี้เลยเหรอ ถามจริง แล้วก็ถืออย่างเงี้ย เกินไป โอ้ มันต้องสูงอีกหน่อยเหรอ แบบนี้เหรอ มันไม่สูงไปหรือไง ก็ไม่รู้อะถูกหรือผิด เดี๋ยวก็รู้กัน อย่างนี้ เขาเรียกว่าตามยถากรรม โอเค ต่อมาหัว นี้ป่ะ มันเกินไปจริงๆด้วยแหละ มันก็ยังไม่ใช่หรือไง เนี่ย ทุกคน ถ้าฉันไม่ได้จริงๆ ขอกดข้ามได้ไหมเนี่ย เพราะว่าทำหลายรอบแล้วก็ไม่ได้สักที บทจะได้ก็ได้ ประกอบเสร็จแล้ว ต่อไปก็ เซตแท่นไม้แน่นอน นี่จ้า หุ่นเงา แล้วก็เอาหุ่นเงาตัวนี้ไปที่โรงละครเวทีเล็กๆตรงนี้นะจ๊ะ แม้จะลืมตาอยู่ แต่ใจว้าวุ่นไปหมด ที่นี่คือที่ไหน และฉันคือใคร โอเค ข้างหน้ามีกระจกบานหนึ่ง ไหนดูสิ เดินจ้ะ เดิน อ่ะ เดิน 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 มาแล้วเกมจำสมาธิขั้นสูงมาแล้ว โอเค ช่วงนี้จะเงียบหน่อยนะคะ สมาธิต้องใช้ เริ่มเกม เท้า ลำตัว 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 เท้า นักแสดงงิ้วผู้ตวัดทวนดุจมังกรเงิน สามบทกวี พลีชีพเพื่อคนรัก มีนามว่าเหลียงเส้าผิง เฮ้ย มันต้องสวมบทกวีหรือเปล่า <laughs> ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขอโทษจริงๆด้วยนะคะ มันใช่แล้ว ผมคือเหลียงเส้าผิง ผมมาที่นี่เพื่อช่วยคนรัก คนชั่วนั่นต้องอยู่ข้างหน้าแน่ ผมจะไปฆ่ามันซะ เสียงงิ้วมันก็ประมาณนี้ละมั้ง มั้งนะมั้งนะ เดินจ้า ถีบประตู เอ๊ะ นั่นเสียงอะไร เหมือนจะดังมาจากโรงผลิต แล้วก็เดินต่อจ้า จะฉากในละครหุ่นเงาเหมือนในโรงผลิตเลย แล้วก็เดิน เดิน เดิน แล้วก็เดิน เดิน วิญญาณของผมถูกคนชั่วกักขังไว้ ต้องตามหาสามดวงจิตกลับคืนมา มิเช่นนั้นคงเคลื่อนไหวลำบาก ตามนั้นจ้า เซาผิงจ๋า มีอะไรมั่ง โอเค เรามาอ่านตรงนี้กัน นักรบอาฆาตคือวิญญาณร้ายที่ถูกแยกสะกดไว้3แห่ง วิญญาณชีวิตและ3ดวงจิตของเขาถูกกักขังอยู่ที่นี่โดยแยกผนึกไว้ในสิ่งของต่างๆ ที่เขาใช้เล่นละครผีก่อนตาย ห้ามนำมันพวกมาวางไว้ด้วยกัน เพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณหลุดออกจากการถูกสะกด ใจร้ายที่สุดเลย มีอะไรอีกไหมอะวางของคนตายและใช้ยันเรียกวิญญาณมากักขังในหุ่นเชิดไว้ใช้แสดงละครผีได้ วิญญาณร้ายไม่อาจร่วมเล่นละครผีได้ ต้องแยกสะกดวิญญาณไว้3แห่ง โดยกักขังวิญญาณชีวิตไว้ที่ทำงานก่อนตาย กักขังวิญญาณดินไว้ในที่ที่เขาคิดถึงที่สุด และสะกดวิญญาณฟ้าด้วยพลังที่ทรงฤทธา หรือจะนำของคนตายไปวางไว้ในตู้ของสมาชิกครอบครัวและเรียกวิญญาณกลับชาติมาเกิดใหม่ในครอบครัวนี้ตามวิถีข้างต้นก็ได้ อะไรเนี่ย ข้อความนี้ถูกเขียนขึ้นภายหลังแหงๆ สมัยโบราณล้วนใช้กระจกทองแดง มันทุบให้แตกไม่ได้หรอก กระจกคือเส้นทางสู่ทวีภพ หลังไล่คาถาจะช่วยกักขังวิญญาณได้ โปรดระวัง คนเป็นห้ามส่องกระจกนี้ มิฉะนั้นวิญญาณจะถูกกักขัง ผู้ที่มีวิญญาณไม่สมบูรณ์ พลังหยางจะพร่อง ร่างกายจะค่อยๆอ่อนแอจนถูกของวิเศษเล่นงาน เพราะเข้าใจผิดว่าเป็นวิญญาณหยิน หยกคือแหล่งรวมพลังวิญญาณ หากต้องการร่ายมนต์นี้ต้องใช้หยกทุบกระจกนี้ให้แตก โอเค ไปส่องกระจกกัน โอ้ มีตัวเลขด้วย อะ นั่นอะไรน่ะ ฉันตาฝาดไปเหรอ ตรงนั้นมีตัวเลขด้วย ทำไมเมื่อกี้ฉันไม่เห็นนะ โอ้โอ แย่แล้ว แต่เงาในกระจกพวกนั้น มันคืออะไร เกิดอะไรขึ้น อ๋อ จู่ๆ ฉันก็รู้สึกหนาว เรี่ยวแรงไม่มีเลย โอ้โห ดำเพียบ ไหนดูสิ โอเค พอจำได้อยู่ รหัสกระจกเมื่อกี้ก็คือใช้ตัวนี้ค่ะ ตัวหน้าไม่ต้องเปลี่ยน อ่าฮะ โอเค ตัวนี้ก็เป็น โอเค ตัวกระยิกกระยืย เรียกงี้กันแล้วกันนะคะ และ โอเค โอเค ได้แล้ว มีกุญแจดอกผีเสื้อด้วย ผู้ชายที่สวมชุดงิ้วคนนี้ใช่คนเดียวกับในรูปถ่ายที่เห็นในบ้านเก่าหรือเปล่า ดูหล่อมากเลยนะ แต่ก็หล่อจริง ไม่เถียง อยากเห็นพระเอกภาคแรกอะหน้าตาเป็นยังไง ทำไมไม่ทำวะ งงเลย อ่ะ เมื่อกี้ภาพมันแสดงถึง ห้องแต่งตัวปะ ตรงนี้ โอเค แล้วก็ถอยหลัง ไปตรงนี้สินะ ตรงไหน อ๋อ ตรงนู้น ตรงนู้น โอเค แล้วก็ไปตรงหน้าละครเวทีตรงนี้สินะ อ๋อ ต้องกดตรงนี้ก่อนดิ มีไหม ที่ช่องใต้ลับ ใต้เวทีมีอาวุธอยู่ด้วย ดูเหมือนจะไม่ได้ใช้อุปกรณ์การแสดงแต่เป็นอาวุธจริงๆ ไม่ว่าในยุคไหนการแอบสะสมอาวุธไว้ในครอบครองก็มีโทษร้ายแรงอยู่ดี ชาวบ้านที่นี่บ้าไปแล้วจริงๆ อาวุธที่คนในรูปถือถ่ายอยู่เปลี่ยนไป ทวนในช่องลับก็หายไปด้วย ฉันเจอเรื่องแปลกๆจนชินแล้วล่ะ โอเค ไปที่ละครนี้เลย อ๋อ โอเค อันนี้ มีเสียงกระแทกดังมาจากห้องข้างๆ งั้นก็ต้องไปดูกัน คือเสียงอะไร นี่ มีกุญแจตกอยู่ แล้วก็จากนั้น ก็อะไรนะ อ๋อ ใช่แล้ว ไขนี่ไง แล้วก็อีกดอกนึงเอาไปไข ไขได้แล้ว โย ถึงเสี่ยวหง ผมเขียนอะไรหวานๆไม่เป็น แต่หวังว่าพวกเราจะได้โบยบินไปสู่วันพรุ่งนี้ด้วยกัน เหมือนผีเสื้อคู่นี้นะ สุขสันต์วันเกิด เซาผิง แหมจดหมายโรแมนติกจังเลย ต้องรู้สึกยังไงเนี่ยมาอ่านเนี่ย อ้อ ลืมอะไรอย่างหนึ่ง นี่ไง แล้วจากนั้นอะไรต่อ เอาหลงงหลงทาง ตายแล้ว อ๋อ ใช่ ต้องไปเอาไอ้นี่กระจก เฮ้ย รู้สึกดีขึ้นมามาก ไม่รู้สึกหนาวและไร้เรี่ยวแรงแล้ว หยกแตกแล้วรู้สึกผิดต่อสองคนนั้นเลย วิญญาณทั้งสองอยู่ที่บนสวรรค์โปรดให้อภัยฉันด้วยนะ เดี๋ยว เหมือนลืมอ่าน นี่ไง ว่าแล้วเชียว ถึงคุณเหลียงเศร้าผิง ถึงเศร้าผิง ผมค้นตำราโบราณบางส่วน แต่ไม่พบบันทึกของหมู่บ้านจางหลินเลย ในสมัยราชวงศ์ฐานตีเหรินเจียเคยกวาดล้างศาลเจ้าพี่ผิดกฎหมาย และทำลายหมู่บ้านจางหลินที่ศรัทธาในผีสางเทวดาชั่วร้าย ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า นับตั้งแต่โบราณมา ความเชื่อที่ทางการไม่ยอมรับ จะถูกเรียกว่าลัทธิใต้ดิน ซึ่งเป็นการเซ่นไหว้ที่ผิดกฎหมาย ลัทธิใต้ดินมักจะสอดแทรกตนเองเข้าไปในประเพณีหรือศาสนาอื่นๆ เพื่อหลอกลวงผู้คน จึงขอแนะนำให้อยู่ห่างที่อันตรายแบบนี้ไว้เป็นเห็นดี เห็นอักษรเหมือนได้พบหน้า สหายหนิง คล้ายๆที่หนิงจีฟูทุกคน ลืมบอกอะไรอย่างหนึ่ง ทุกคนเห็นไอ้แหลมๆนี่ไหม รู้ไหมมันเอาไปใช้กับตรงไหนเอ่ย แน่นอนว่าเอาไปใช้กับไอ้ตัวข้างหลังนี่ แล้ว กดไปเรื่อยๆมั่วๆได้ไหม ต่อให้ได้กะไม่ได้อะ กะแล้วกะอีกกะได้ที่ไหนล่ะ กดหลายรอบแล้ว ขอข้ามนะคะ ไม่ไหว โอ้ ได้รองเท้างิ้ว รองเท้าพื้นหนา รองเท้างิ้ว ว่าง รู้สึกเหมือนมีอะไรลอยผ่านไปเลย ไปที่ละครเล็กกัน ตรงนี้จ้า เสี่ยวหงกำลังรอให้ผมไปช่วยอยู่ จะมัวชักช้าไม่ได้แล้ว แล้วก็เดินสิจ๊ะ จะรออะไรอ่ะ อุ๊ย ใครวางค่ายกลชั่วร้ายไว้ที่นี่ หากประตูนี้ไม่เปิดออกผมก็ไปต่อไม่ได้ งั้นก็ต้องช่วยสินะ ที่นี่คืออุปกรณ์ประกอบฉากงิ้ว เมื่อกี้ไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่ นั่นค่ะว่าปิดที่เขียนไว้นั่นหมายถึงอะไรนะ แน่นอน เถา น้องเถา ตักน้ำไอ้นี่มาเลย ตักน้ำตรงนี้มา และแน่นอน นี่ จากนั้นก็เอาพู่กันสีแดงไปเขียน ถึงคำว่าเปิดแล้ว เดินต่อไปเซาผิง สู้เขาเด้อ สู้เขานะ เจ้าเพชฌฆาตนี่อีกแล้ว ครั้งนี้ผมไม่ยอมตายด้วยน้ำมือของคุณอีกหรอก สู้เขาเหลียวเซาผิง โอ้เกณฑ์สมาธิมาแล้ว หายใจลึกๆ ไอ้ยะ ไม่ทัน ทำไมเท้า โอเค เท้า ลำตัว เท้า ลำตัว เท้า เท้า เฮ้ยหนูเด็กสองคนนั่น โดนตัดหัวซะได้ วิญญาณของผมไม่สมบูรณ์ ตัวและศีรษะอยู่คนละที่ แต่คนรักกำลังมีภัย ผมจะยอมแพ้ที่นี่ไม่ได้ ยอมกลายเป็นผีร้าย ฟ้าดินไม่อาจให้อภัย ยอมวิญญาณแตกสลาย ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด จ้า ผมต้องไปแก้แค้นพวกคนชั่วให้ได้ สงสัยเราพูดเร็วไปนิดนึง ฉากนี้เหมือนลงละครนี้จัง หุ่นเงานั่นดูเหมือนฉันเลย หนาวจัง เหมือนมีลมเย็นๆพัดมาจากข้างหลัง อ้อ อยู่ข้างหลังนั่นเอง เอายังไงก็แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยจริงๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะอ้อและอย่าลืมไปกดติดตามนิยายในเรื่อง1คน1วิญญาณได้นะคะ และก็ถ้าใครที่ติดตามเราและกดไลค์เราขอบคุณณที่แห่งนี้ด้วย ฉะนั้น บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ